Attention! Hey boy. Okay.
ซี อี โออยู่นั่น
อ๋อสวัสดีครับ
ซี อี โอมาด้วย
ก็เข้าเข้าสู่ช่วงถามตอบกันเลยนะ อ่าผมผมพูดอย่างนี้ได้ยินไหมฮะพอดีเจ็บคอนิดนึงก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวไอนะครับ อ่า จริงๆรูปนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีความหมายในการทำงานตอนที่ทำมากครับแต่ว่าเอามาเป็นภาพประกอบของการเล่าถึงโปรเจกต์ Flip Face แล้วกันนะครับ ผม ผมผมโตมากับการเชื่อตัวเองว่าผมวาดรูปไม่เป็น แล้วผมก็ไปเรียนวิทยาศาสตร์อยู่นานนะครับ แล้วก็ มาพบว่าตัวเองชอบงานศิลปะจริงๆก็ก็มีนิดๆหน่อยๆนะเดินทางได้ได้มีโอกาสเดินทางบ้างไปแกลเลอรี่บ้างนู่นนี่นั่นก็ชอบแต่ว่า อยู่ในอาจจะอยู่อาจจะอยู่ในครอบครัวมีความ stereotype บางอย่างที่ ที่มีความเชื่อว่า engineering ใช่ไหมเอออ่ะคุณพ่อคุณพ่อเป็นวิศวกรครับคุณแม่เป็นนักเป็นพนักงานบัญชี ก็จะมาสายอย่างเงี้ยก็จะมาแบบเหมือนเหมือนเหมือน conservative หน่อยอ่าประมาณนั้นนะครับ เราก็ไม่เคย รู้มาก่อนเลยว่า โลกนี้มันมีการศึกษาในด้านศิลปะโดยตรงอ่าก็ก็เลยไม่เรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นม้าแข็งเลยครับที่แบบมีแล้วก็โฟกัสมองข้างหน้าเข้าไปอย่างเดียว เรียนสายวิทย์แล้วก็ อ่า entrance ยังเป็น entrance อยู่นะครับเออ ผม entrance รุ่นสุดท้ายนะครับก็ entrance เข้าคอมไซนะครับที่บางมดนะครับ แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์คอมเรียนวิทย์เรียนวิทย์แหละเออไปไปไปเรียนไปไปเน้นเคมีด้วยซ้ำนะครับจนตอนที่ รู้ว่าจะต้องฝึกงาน ก่อนหน้านั้นสักประมาณหกเดือนนะครับถึงรู้สึกว่าแบบชอบงานโฆษณา พอชอบงานโฆษณาแล้วเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเราฝึกงาน ก็เรียนคอมไซ <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหมครับอ่า
เกือบจบเกือบจบแล้ว
จะจบอยู่แล้ว
เกือบจบแล้ว
จะจบอยู่แล้วก็ต้องเรียนจนจบแหละใช่ไหมก็เลยแบบฝึกงานก็เลยไปถามอาจารย์ว่า ผมชอบงานโฆษณาแล้วอะ ทำไงดีกับเรื่องวิชาฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอาจารย์ก็ อาจารย์อาจารย์ให้ให้คำแนะนำดีครับอาจารย์ก็บอกว่าก็ ไม่เป็นไรก็ก็ถ้าให้มีบริษัทอะที่เขารับรองการฝึกงานได้ แต่เขาบอกว่าแต่ความยากก็คือว่าเราไม่ได้มี base เลยเราไม่ได้มี background อะไรอะไรเงี้ยครับ เราจะเข้าไปขอบริษัทเอเจนซี่อะฝึกงานได้อย่างไรอะไรเงี้ยอืม วิธีการก็คือ คนที่สนใจงานโฆษณาครับเขาจะมีอ่านโจนิเทศศาสตร์เงี้ยเออเขาจะเขาก็มีวิชาต่างๆที่จะทำให้ portfolio ในการไปขอฝึกงานเขาอะมันมีความพร้อม ผมก็เลยมีเวลาเอาจริงรู้ตัวหกเดือนแต่รู้ตัวก่อนฝึกงานอะประมาณ สองอาทิตย์
อืม
ว่าแบบเออมันต้องใช้ port กันเหรออะไรเงี้ยครับอ่า ก็เลย ใช้เวลาสองอาทิตย์ทำ portfolio คิดงานโฆษณาห้าสิบชิ้น ใช่ เพื่อ proof
สองอาทิตย์
ใช่ครับ เพื่อ proof ว่าเรามีความสนใจเรื่องนี้จริงๆ อย่ามองวุฒิหรือหรือมองคณะที่เราเรียนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ได้ฝึกงาน โชคดีว่าบริษัทที่ได้ฝึกงานครับ ชื่อ ที บี ดับเบิลยู เอ ที บี ดับเบิลยู เอ คือเอเจนซี่โฆษณาที่ทำงานให้พวก Apple อะไรเงี้ยอ่ามาประมาณประมาณนั้นก็ก็จะเป็น range ประมาณนั้นทำให้ผมมีโอกาสได้ไปเรียนรู้จากจากจากพี่ๆผู้ใหญ่นะตอนฝึกงานครับงานฝึกงานมันสั้นมากครับสองเดือนเองเท่านั้นเองนะแต่ว่าผมขอ extend คือเอาเวลานอกเวลาของการเรียนปีสามกับปีสี่ไปไปฝึกงานต่ออ่าเพื่อให้เพื่อให้เราเพราะเรารู้แล้วว่าเราพลาดตอนก่อนที่จะไปฝึกงานแต่เรารู้ว่าตัวเองอ่ะจะต้องไม่พลาดตอนที่เราจะได้ทำงานอ่าเพราะฉะนั้นทายเพื่อนๆที่เรียนนิเทศมาเขาจะมีของอย่างเต็มเปี่ยมเลยเต็มกระเป๋าเลยเมื่อเขาจบปีสี่แล้วก็ได้ทำงานใช่ไหมแต่เราไม่มีอะไรเราเราเราต้องสร้างต้นทุนให้ตัวเองในตอนนั้นนะครับ ก็ผ่านชีวิตช่วงนั้นมาอย่างที่เออพบว่าความ effort บางอย่าง ถ้าเราเรามีโฟกัสดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันช่วย unlock อะไรบางอย่างได้ครับ ก็เลยได้มาทำงานโฆษณาอย่างใจหวังนะครับทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับทุกวันก็เป็นเป็นหัวหน้าทีมครีเอทีฟที่ที่เอเจนซี่ที่หนึ่งนะฮะเรื่องนี้มันมาเกี่ยวข้องกับ Flip Face อย่างไร มันเป็นรากฐาน ถ้าจะบอกว่าเออ Flip Face มันคิดมาแบบไหนอะไรเงี้ยนี่น่าจะเป็นรากฐานที่สุด ที่ไม่ค่อยได้ได้เล่าเพราะมันย้อนไปไกลเหลือเกินแล้วรู้สึกว่าวันนี้ก็นัดก็ไม่ได้บอกว่าให้เล่านานแค่ไหนอะไรเงี้ยมีเวลาแค่สองสามชั่วโมง
น่าจะมีห้าโมงแล้วพี่เดี๋ยว
เออ ก็เลยก็เลยเอออ่างั้นมาเล่าที่นี่ละกันยิ่งช่วงส่วนใหญ่เวลาบอกใครว่า Flip Face เกิดจากอะไรครับ ผมจะ snapshot แค่ช่วงตอนที่จะพลาดว่าอ่าผมมีความเครียดจากงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างค่อนข้าง depressed ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นเป็นเป็น disease อะไรนะครับก็ก็แค่รู้สึกว่าเออวิตกกังวลอะไรประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แค่ดึงตัวเองออกมาว่าอ๋อเฮ้ยถ้าเกิดว่าชีวิตเรามองโลกมุมอื่นได้ มันอาจจะช่วย unlock อะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่านี่คือรากฐานที่สุดที่ว่าเราเคยคิดมุมต่างให้กับตัวเองจน unlock ตัวเองอ่ะในการทำอะไรบางอย่างที่เพื่อความ achievement บางอย่างในแต่ละขั้นตอนของเราได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับหน้าที่ของการทำโฆษณาครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยอยู่ในสายนี้นะครับ เรามี mission อยู่อย่างหนึ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยคือ เราต้องมองมุมต่างอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะขายของเดิมๆด้วยวิธีการเดิมๆ เพราะมันจะเป็นการแบบเหมือนผลาญเงินลูกค้าโดยที่เขาอุตส่าห์เสียเงินมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามหามุมอื่น น้ำดื่มที่ว่ามันก็โคตรจะเหมือนกับทุกแบรนด์จะต้องหามุมขายให้เขาเขายังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นต้นอ่ะอ่ะถ้าใคร involve กับกับตัวผมใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเออผมทำงานให้กับ เค เอฟ ซี ใช่แล้วมันก็มีแต่ไก่ทอดแหละครับผมทำมาสามปีแล้ว <laughs> ก็ขายไก่ทอดทุกวัน แล้วก็ขายไก่ทอดต้อง mission ของ เค เอฟ ซี คือต้องขายทุกวันด้วยอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องหามุมอื่นลูกเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับอ่ามันเลยทำให้เมื่อเรามารู้จัก NFT อะครับ เราได้ใช้วิธีคิดแบบแบบแบบที่เราปลูกฝังตัวเองมา วิธีแบบ ต้องมีมุมอื่นให้มองดีวะ ต้องมีมุมต่างให้ทำดีวะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องมีวิธีคิดอื่นให้ได้อ่า experience กันอ่าประมาณนั้นนะครับ นี่น่าจะเป็นอ่า base foundation ที่สุดของของคำว่า Flipped Face ครับ เพราะว่าเราผมมานั่งบอกอย่างเงี้ยทั้งหมดอ่ะในการที่วาดภาพอื่นคงคงไม่มีโอกาสในการที่จะถ่ายทอดนอกจากว่าเออวาดวาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่หัวมันกลับด้าน เราควรจะได้เอ๊ะทำไมผมต้องกลับอ่ะผมจะได้มีโอกาสในการอธิบายเขาอ่าอ่าผมผมผม
อ่าโอเค
อ่า <laughs> ใช่ไหมเออนั่นนั่นนั่นคือ เพราะฉะนั้น Flip Face สำหรับผมอ่ะเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งคือมันเป็นเหมือน เรียกว่าไงนะเหมือนทูตยุวชน <laughs> ยุวทูตยุวทูตยุวทูตอ่า คือเป็นตัวที่ทำให้ผมได้พูดคุยได้รู้จักกับทุกคนในนี้หลาย ๆ ท่านได้รู้จักได้พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้บางท่านยังไม่รู้จักกันก็วันนี้มารู้จักกันได้ครับผมมีสะพานของผมละแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัวถ่ายทอดความคิดว่า เนื่องจากว่าผมใช้เวลาในการฝึกฝนการคิดต่างอ่ะมาก็น่าจะสักยี่สิบปี ผมรู้สึกว่ามันคุ้มเหลือเกินในการที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เห็นโลกมุมที่ต่างออกไปครับ มันวิธีคิดของ Flip Face คือเราไม่เราไม่ตัดสินเลยสักอย่างว่ามองมุมไหนจะดีกว่ากันเออเราไม่ตัดสินว่ามองมุมไหนมันดีกว่ามุมไหน แต่เรามี attitude ว่าแค่เราได้มองสองมุมในขณะที่ผู้อื่นมองมุมเดียวอะช่วงเวลาเท่าๆกันอะเราก็มองเห็นอะไรบางอย่างของโลกนี้มากกว่าสองเท่าแล้ว แล้วถ้าเรามองได้สามมุมก็สามเท่า เรามองได้สี่มุมก็สี่เท่า ถ้ามองได้ห้ามุมก็เป็นบ้า <laughs> แต่ว่ามันมักจะคุ้ม มันมักจะคุ้ม มันมักจะคุ้มนะเออคิดว่ามันมักจะคุ้มนะครับ แล้วมันการเวลาและความตั้งใจอ่ะ ก็ผ่านมาจนทำให้ผมรู้สึกว่า ผมแม่งวาดรูปได้ขึ้นมาเฉยเลย รูปนี้เป็นรูปที่ ผมวาดขึ้นมาช่วงระหว่างที่ผมทำโปรเจกต์ Profile Pic ของ Flip Face เนาะช่วงช่วงช่วงนั้นก็ใช้อยู่บนเนียนะครับอ่าแล้วก็มันกำลังไฮไฮแหละก็เลยแบบเอออยากจะลองวาดให้มันดู fine art ขึ้นมาบ้างขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอารูปนี้ มาเป็นเครื่องมือในการเล่าทัศนคติผมให้ให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับ รูปนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับเราจะมองด้วย เรื่องราวอะไรมันก็มีอยู่ในนั้นแล้วกัน <laughs> มันผมไม่ได้มี big idea มันเป็นมันเป็นแค่ว่าถ้าเราจะมองเรื่องของ การที่ ผมเอา ศิลปะที่มันเป็น อ่าเรียกว่าเป็น world อ่า famous หรือว่าเป็น public เออมาอยู่ในโลกดิจิทัลก็มองมุมนั้นได้ครับทุกทุก element เป็นความคุ้นเคยแต่ว่าเป็น public domain ทั้งหมดนะฮะก็ก็ค่อนข้างศึกษามาแล้ว ครับหรือจะมองในมุมที่ว่า ผมแทงสวนก็ได้ คือผมไม่เชื่อว่า ว่าภาพโมนาลิซาที่มันดูขลังในความ original ของมันอะไรอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ อืม เราก็เปลี่ยนแปลงมันได้อะไรอย่างเงี้ยความ conservative มันเราเราเรา ahead มันได้เราเปลี่ยนแปลงมันได้เราชวนมองมุมอื่นได้ ความ diversity เกิดขึ้นอยู่ในภาพนี้นะครับ ใช่มีผลงานจากศิลปินฝั่งเอเชียนะครับ The Great Wave แล้วก็มีฝั่งยุโรป อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ในนั้นนะครับ เราเอาโมนาลิซามาอยู่ๆก็ยืนคู่ The Girl with the Pearl Earring มันก็อยู่ของมันของมันได้ครับ มันมีความไร้พรมแดนอยู่ในนั้นมันมีความไม่ยึดติด กับความจีรังอยู่ในนั้นนะครับ Starry Night มันจะเป็นโทนน้ำเงินก็ซัดแดงเข้าไปโทนชมพูเข้าไป มันมีความไม่ยึดติดอยู่ในนั้นครับมี sunflower อยู่เล็กๆด้วยนะจริงๆมันมีหลายๆหลากหลาย element ของงาน art นะมันไม่ได้เป็นแค่ชิ้นสองชิ้นตรงนั้นนะครับ Scream ก็อยู่คู่กับความสดใสของดอกทานตะวันได้ทานตะวันก็ หันหน้าเข้าหาพระจันทร์ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็มันจะมี เรื่องราวอยู่ ประมาณหนึ่งมีความ impressionist ประกอบกับปีแอร์บองเรียนก็พูดบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างต้อง symmetry ก็มีอยู่ในนั้น คู่สีเป็นเรื่องของความพึงพอใจแต่ว่า The Great Wave มันจะเป็น original คือแถวๆนี้นะ ที่เหลือคือ flip มันนะครับสายน้ำไหลย้อนกลับได้ นะครับ อ่าก็จะคือคือ หลากหลาย meaning ผมที่มันดูเยอะขนาดนี้ที่มินนี่มันดูเยอะแยะซับซ้อนขนาดนี้เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมนึกย้อนกลับไปว่าผมไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าผมวาดรูปเก่ง ผมก็รู้สึกว่าผมวาดรูปเดียว แล้ววันนั้นผมอยากได้กำลังใจเรื่องเรื่องไหนอ่ะผมก็มาเปิดดูเอ้ยวันนี้เอากำลังใจเรื่อง diversity แล้วกัน <laughs> ผมก็ผมก็ผมก็ดูความหมายของมันนะครับรูปนี้ก็เลยยังไม่ได้ขายแหละแต่ว่าเออเอาไว้แบบคอยเตือนว่า เราเคยผ่านอะไรมาแล้วเรากำลังจะไปไหนต่อไปนะครับแล้วก็ ไม่ยึดติดอยู่กับ visual ด้วยที่ทุก element ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีส่วนไหนเลย ที่มาจากการดีไซน์ขึ้นใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผม ด้วย meaning อีกอันหนึ่งเหมือนกันก็คือว่า ผมไม่มีสิทธิ์ในการครอบครองสิ่งไหนเลยตั้งแต่ในชีวิตที่เกิดมานี้ครับผมแค่เป็นตัวแบบเพื่ออ่าใช้ใช้ผ่าน medium ของตัวเองเท่านั้นเองอะไรประมาณนั้นนะ ฟังดูอาจจะดู abstract แล้วดูงงๆนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็ประมาณนี้อันนี้คือผมผมมาเล่าเรื่องแบบนี้แล้วกันอ่าก็ก็ประมาณนี้นะครับถ้าจะขมวดเป็นหนึ่งคำก็คือ Flip Face ไม่ใช่ visual ครับ Flip Face คือวิธีคิด
อืม
ไอ้เหี้ย
ระหว่างนี้อ้าวพี่เทอรี่ครับ
ครับผม
ครับเอาจริงครับเอ่อสอบสอบถามเรื่องเห็นเห็นเรื่องของไอ้ที่จะสร้างของไมเคิลที่ที่ลงไปแล้วฮะก็พอเข้าใจได้
ครับ
แบบแต่ว่าอยากจะรู้เรื่อง logic ในการวาดเฉพาะในเรื่องของเอ่อ facial ก็คือหน้าหน้าคนนะฮะ
ครับ
ตอนที่วาดอะคือวาด ไม่ได้กลับรูปใช่ไหมวาดย้อนขึ้นไปหรือเปล่าอยากรู้เฉยว่าตอนวาดหน้าเริ่มวาดจากโอเคเป็น
โอเค ครับวาดวาดด้วยวิธีการปกติเลยครับไม่ได้กลับรูปมาวาด
สุดยอดโอเค
ไม่ได้กลับรูปมาวาด
ดีครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกเขียนอยู่นะครับเพื่อเวลาเขียนลายทรงลายเซ็นจะได้แบบว่าเออให้มันดูเท่ๆนิดนึง ครับ
นะฮะเพื่อนๆสงสัยสามารถยกมือถามกันได้นะครับ
มีใครอยากชวนคุยไหมฮะ
โอ้โหนี่แน่นเลยพี่เติ้ล ผมนี่ตาปิบๆเลย
ก็ ครับผม
อ่าครับ
อย่างนี้คอนเซปต์วันเนี้ยมันก็คือแอบตอบคำถามของการที่เปลี่ยนจาก ซี อี โอ แล้วก็กลายเป็น artist แล้วก็ยก ซี อี โอ ให้คนอื่นหรือเปล่าคะ
ก็
ก็หาคุณแล้วกัน
ถามถามว่าใช่ไหมก็ก็มีความเกี่ยวข้องครับผมรู้สึกอ่าถ้าเกิดว่าย้อนไปไปใน foundation มากกว่านั้นของ Project Flip Face เนี่ยคือ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ กล้าที่จะ owner มันเออเราวาดเพื่อที่จะถ่ายทอดอะไรบางอย่างให้กับอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้รับสารอะไรเงี้ยครับเราเป็นแค่คนส่งสาร แล้วก็ใช้ฝีมือผสมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้มองตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรถ้าไปย้อนกลับไปดู อ่า บล็อกอ่า chain ของผมหรืออ่ายู wallet ของผมก็คือเห็นว่าผมไม่ได้ cash out ด้วยซ้ำ <laughs> ตั้งแต่ทำงานมานะครับเออผมผมผมไม่ได้แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าไอ้ที่รายได้ที่มันที่มันสะสมมันมาเนี่ยมันจะไปทำอะไรต่อในในโปรเจกต์ถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
โอ้ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ไตเติ้ลมากครับ
ครับผม
ดีใจ